Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
ลาลาลา อุ๊ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะที่ติดตามชมช่อง Mama Style by พจมานสว่างในอารมณ์นะคะ วันนี้นะคะ สว่างในอารมณ์พจมานก็จะ มาเม้าท์มอยอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องอะไรให้ตื่นเต้นอีกหรือเปล่า มีสิคะยังมีอยู่เลยค่ะ เรื่องตื่นเต้นมีตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับพจมานสว่างในอารมณ์นะคะ ตื่นเต้นนะคะ เอ่อ ก่อนอื่นนะคะ อยากจะขอแปลก่อนนะคะ มี เอฟ ซี บางท่านถามค่ะว่าเฉียดนี่หมายความว่าอะไรคะคำว่าเฉียดเนี่ย คำว่าเฉียดเนี่ยนะคะ ก็คือเกือบตายนะคะ เกือบตายเข้าใจไหมคะคำว่าเฉียดนี่คือแปลว่า เกือบตายค่ะ เกือบตายก็คือบ่ตายนั่นแหละค่ะ ก็เกือบตายซื่อๆ <laughs> วันนี้นะคะพจมานจะมาเม้าท์มอยอีกนะคะ ก็เรื่องเฉียดอีกนะคะ เอ่อ เฉียดตอนนี้ก็เฉียดอีกเหมือนเดิมนะคะ เฉียดจริงๆเลยไม่รู้เป็นอะไรเนาะ เอ่อ เอาที่แบบไปเป็น เป็นชิ้นเป็นอันเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะคะ ก็เฉียดจริงๆเนาะ อาจจะมีคนจำได้ไหมคะ อ่า แก๊สระเบิด แก๊ส แก๊สระเบิดที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ จำได้ไหมเนาะ มีใครจำได้ไหมเอ่ย เอ่อ สิบ ยี่ จะยี่สิบแล้วเนาะ ยี่สิบกว่าไหมอะ จำไม่ได้แล้วล่ะ พจมานก็จำไม่ได้ ยี่สิบกว่าแล้วเนาะ อืม หรือจะยี่สิบนี่แหละค่ะ อยู่ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครยังจำได้นะคะ แก๊สระเบิดที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่จำได้ไหมคะ จำได้ไหมที่อยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ประตูน้ำนะคะ จำได้ไหมคะ เอ่อ ประตูน้ำนะคะ แถวมักกะสันอะไรเนี่ยนะคะ ที่เป็นทางข้าม จะข้างล่างจะมีทางข้ามทางรถไฟด้วยเนาะ และข้างบนก็จะเป็นสะพาน อ่า ถนนทางด่วน เออ ทางด่วน ทางด่วนอะไรอะ สุขุมวิทหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ อืม จำไม่ได้เลยทุกวันนี้เนาะ ก็คือคลับคล้ายคลับคลานะคะ สมัยนั้นพจมานก็ทำงานอยู่ที่สาทรเนาะ ถนนสาทรสีลมอะนะคะ พจมานทำอยู่แถวนั้นเนาะ ก็ <coughs> เออ ก็กลับบ้านทำงาน เพราะว่าพจมานน่ะพักอยู่ที่คลองตันค่ะ เพราะฉะนั้นเวลากลับบ้านทีไรนะคะ พจมานมักจะมาทางประตูน้ำ ต้องมาต่อรถที่ประตูน้ำ แล้วก็ อ่า ไปลงที่แยกเอกมัยอะนะคะ บ้านพักอยู่แถวนั้นเนาะ อืม ก็ก่อนจะถึง ถ้าตรงไปก็เป็นคลองตันใช่ไหมคะ เลี้ยวขวาก็เอกมัยเนาะ วันนั้นนะคะ <laughs> วันนั้นก็เฉียดให้เฉียดอีกแล้วค่ะทำไมถึงเรียกว่าเฉียดนะคะ ก็ วันนั้นรอรถอยู่เนาะ รถรถนี่ก็เยอะเนาะสมัยนั้นน่ะรถรถแน่นมากนะคะรถติดมาก ติดแบบว่าค่อยๆขยับทีละหน่อยนะคะแถวประตูน้ำเนาะใครๆก็อาจจะจำได้นะคะ ก็แถวนั้นก็จะจำก็คืออ่า รถจะติดมากแหละรถติดมาก อืม พจมานก็รอรถพจมานนี่รอรถอ่า น่าจะสายอะไรเนาะสายหกสองหรือเปล่าไม่แน่ใจเจ็ดสองแล้วเจ็ดสองแล้วเออเจ็ดสองใช่เนาะเจ็ดสองอืม ก็ ยืนรอรถอยู่นะคะรถก็มาแหละ แต่รู้สึกคนแน่นมากเนาะก็เลยขึ้นแล้วนะคะเหยียบเหยียบไปบนรถแล้วนะคะ แต่มองเข้าไปโอ้โหทำไมแน่นจังเลย รอคันใหม่ดีกว่าอะไรอย่างนี้นะก็เลยเดินลงมา เพราะว่าอะไรเพราะรู้สึกว่าเราจะอึดอัดเกินไปเนาะแบบว่าบ้านมันก็เหลืออีกไม่ไม่เท่าไหร่นะคะก็คือแบบอยากจะอยากจะไปแบบสบายหน่อยเนาะก็คือแบบไม่อยากแน่นเกินอะนะคะรถมันแน่นเกินใช่ไหมก็เลยลง <laughs> เดินขึ้นไปแล้วนะคะก้าวขึ้นไปแล้วนะก้าวขึ้นไปมองเห็นข้างในคนเยอะไม่เอาดีกว่าลงดีกว่า <laughs> ก็เลยถอยลงมานะ ไปได้สัก รถคันนี้วิ่งไปได้สักสิบสิบกว่านาทีนะสิบกว่านาทีเนี่ยก็อยู่ในระหว่างน่าจะอยู่ระหว่างที่แบบ ข้ามทางรถไฟพอดีแหละซึ่งเป็นช่วงที่ว่าอยู่ใกล้รถแก๊สนะคะ เหตุการณ์ตอนนั้นคือ คือมันเป็นอะไรที่อะไรอ่ะ ก็ คือก็พจมานก็ยืนยืนรอรถเนาะยืนรอรถก็ ก็จะมีหนังสือเล่มเล็กอ่าน อ่านไปด้วยมันจะเป็นกลอนเป็นอะไรนะคะอ่านเล่นไปคือค่าเวลาก็ตาก็มองดูรถจะมาใหม่เนาะ ก็ดูไปก็อ่านไปก็ รอรถพอสักพักนะคะบึ้มก็ได้ยินเสียงแบบโอ้โหเสียงบีบแตรเสียงคนร้องเสียงอะไรแบบไฟนี่ลามพรึบมาเลยนะคะทุกคนก็วิ่งนะคะทุกคนวิ่งพจมานก็งงฮะใครวิ่งอะไรโอ้ยโอ้ยอะไรนะอยากเห็นก็อยากเห็นค่ะ <laughs> แต่ว่าตกใจอีกด้วยเนาะคือคนอะ แก๊สระเบิดแล้วไฟนะคะไฟมันบางคนอะไฟลุกตามตัวเนาะวิ่งอะวิ่งวิ่งเต้นอะ โอ้โหหมายว่าอยากนึกภาพนะคะทุกคนนึกภาพออกแล้วกันนะคะเพราะว่าพจมานอะก็หลายปีแล้วเนาะ แล้วอีกอย่างพจมานก็ไม่อยากจะนึกภาพเท่าไหร่เนาะเป็นภาพที่ไม่ดีเนาะ พจมานก็ไม่ได้วิ่งนะคะแต่ว่าก็ก็หลบๆเพราะว่าตอนนั้นคือพจมานอยู่หน้าเมโทรนะคะไม่ได้อยู่ตรงประตูน้ำนะหน้าเมโทรซึ่งใกล้ที่สุดนะคะใกล้ ใกล้อ่าใกล้ตรงแก๊สระเบิดเนาะก็ไม่ไกลนะเพราะว่าเอ่อป้ายนั้นจะเป็นป้ายสุดท้ายนะคะป้ายสุดท้ายตรงเมโทรห้างเมโทรเก่าอะเนาะอืมถ้าตรงขึ้นไปหน่อยนึงพอเลี้ยวขวาจะเป็นเพลินจิตขึ้นไปเพลินจิตใช่ไหมคะคือตรงขึ้นไปนี่ก็จะเป็นใต้สะพานแล้วตรงนั้นแหละไม่ได้ไกลกันเลยนะคะ น่าจะกี่ สองร้อยเมตรได้ไหมอ่ะอยู่ประมาณนั้นอ่ะนะคะเพราะว่าป้ายนี้จะเป็นป้าย เขาเรียกว่าป้ายสุดท้ายนั่นแหละ ตรงนั้นอะนะคะ เพราะว่าพจมานน่ะไม่เดินเล่นๆเดินเดินมาเรื่อยๆนะเดินจากประตูน้ำมา พอลงรถตรงอ่าแถวประตูน้ำก็เลยเดินเที่ยวมาเรื่อยนะคะเพราะว่าแถวสมัยก่อนจะมีสลัมมีอะไรอยู่แถวนั้นเต็มเลยนะคะ เออสมัยก่อนเนาะสมัยอุ๊ยเกือบยี่สิบปีหรือยังไงก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้เลยน่ะ ว่ากี่ปีมาแล้วเนาะคือมันมันแค่ฝังใจฝังในสมองเราฝังติดตาติดใจเราแค่นั้นเองว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเนาะเพราะว่าถ้าวันนั้นนะคะพจมานก้าวก้าวขึ้นรถแล้วไปเลยเนี่ยก็คงจะได้ไปเลยจริงๆนะ <laughs> แต่บังเอิญไม่รู้เหตุอะไรดลใจเห็นไหมคะคนถ้าถึงไม่ไม่ถึงเวลาตายนะคะมันก็มีเหตุการณ์ที่จะต้องให้แบบ หลบหลีกได้ใช่ไหมคะอืมมันก็ไม่เป็นอะไรไงคะ ก็ถึงว่าสัจธรรมของโลกของความเป็นจริงก็คือถ้ายังไม่ถึงเวลาตายมันก็ไม่ตายหรอกค่ะไม่ต้องไปกลัวอะไร ถึงเวลาจะตายนอนอยู่เฉยๆมันก็ตายไม่ต้องกลัวเพราะว่าพจมานเห็นแล้วนะคะว่าอ้าวตายแล้ว คนเขาวิ่งคนเขาร้องโอ๊ยมันแบบระงมเลยนะคะคือแบบเรานี่ใจหายใจคว่ำเนาะก็คือวันนั้นก็เหมือน เหมือนจะแบบจะกลับบ้านจะไม่ได้เลยเพราะว่าทางนั้นก็คือถนนตรงเส้นนั้นก็ไม่ได้แล้วนะ ก็เลยต้องเดินย้อนไปอีกเส้นหนึ่งก็ขึ้นไปที่ทางเอ่อ เพลินจิตก็คือแยกๆพอเหตุการณ์มันมันมันก็นานนะคะเพราะว่าแก๊สมันไหลเนาะมันไหลลงมาทางทางที่เราอยู่ด้วยเนาะเออรถราแถวนั้นติดกันเป็นแถวเลยนะคะติดแล้วก็ออกไม่ได้บางคนเนาะบางคนก็โดนไหม้ในรถเลยแล้วก็บ้านช่องคนข้างๆนี่ก็คือโดนไฟไหม้พรึบเข้าไปเลยนะคะขนาดคนอยู่ในบ้านนะคะถึงเวลาตายมันตายจริงๆเนาะตอนนั้นแถวนั้นน่าจะเป็นตึกแถวอยู่นะคะถ้าจำไม่ผิดเนาะแถวข้างๆอะเนาะยังเป็นตึกแถวอยู่ตึกแถว สองสาม ชั้นอะเนาะ ก็แก๊สมันก็ไหลไหลลงมาเนี่ยพอไหลลงมาเนี่ยรถราหรือว่าคนที่อยู่แถวนั้นมันเร็วมากอะเร็วเร็วแบบเร็วจนแบบว่า มันยังไงอะบอกไม่ถูกอะนะคืออะคอยดูคนบางคนอาจจะเคยเห็นเหตุการณ์หรือว่าอาจจะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็ได้นะคะก็อาจจะรู้นะว่า ตอนที่มันแก๊สมันระเบิดอะ แก๊สมันไหลอะมันเร็วมากอะเหมือนไฟช็อตอะเนาะมันเร็วมากอะเร็วมากเลย เออคือแบบว่ามันพรึบอะเราวิ่งอย่าไปคิดว่าจะทันนะคะวิ่งไม่ทันหรอกพูดถึงมันไปเลยว่าพรึบเลยพอๆกับน้ำมันเลย นี่คือเหตุการณ์ที่แบบว่าเฉียดนะคะเฉียดอันนี้ก็เกือบตายนะคะเอ่อเอาแปลไปด้วยนะคือว่าเกือบตายเฉียอ่าเหตุการณ์นี้เนาะ ก็ผ่านมาอีกค่ะเพราะว่าการที่เราก้าวขึ้นรถแล้วลงมานี่แหละก็เลย <laughs> ก็เลยไม่ถึงเวลาตายเนาะอืมอันนี้ก็ผ่านไปนะคะเอ่อผ่านไป เอ่อตอนนั้นก็ยังไม่ได้ไปใต้นะคะยังไม่ได้ลงใต้อันนี้หมายถึงตั้งแต่มาทำงานอยู่กรุงเทพเนาะทำงานอยู่กรุงเทพอะตอนนั้นนะสมัยนั้น ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยังติดตาติดใจพจมานอยู่นะคะเพราะว่าพจมานเห็นกับตาด้วย แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราน่ะก้าวขึ้นไปแล้วแต่บังเอิญเราไม่ไปน่าจะเป็นรถคันนั้นน่าจะหมดทุกคนตายนะคะ เออเพราะว่ามันมันอยู่ติดกับใกล้ๆอยู่กับรถรถแก๊สอะไม่แน่ใจน่าจะประมาณนั้นนะคะเพราะว่า เอ่อจาจำคล้ายๆคลับคลาเพราะว่าเขาไปจากเราแล้วเนาะพอเขาเลยเราไปแล้วเราก็ไม่ได้สนใจเราก็รอคันใหม่ไงคือมันไม่นานนะคะระยะทิ้งห่างมันไม่นานไงไม่นาน น่าจะไม่เกินสิบนาทีที่เขาไป เพราะว่ารถมันติดไงคะ มันก็จอดเต็มเป็นแถวอยู่เลยเนาะ คือมันก็ลงก็ลงไม่ได้ เพราะประตูเขาก็อัตโนมัติเนาะ ประตูเขาอะ อืม มันลงไม่ทันนะคะ พูดง่ายๆเนาะ รถราเนี่ย รถไม่รู้กี่คันน่ะ รถก๋งรถเก๋งรถอะไรเนี่ย ไม่ใช่ลงทันนะคะ คนไม่ทันก็คือตายทันทีเลย พอเข้าไปในเครื่องแก๊สเกิดมันไหลเข้าไปแป๊บเดียวไฟพลุบพลับพลุบพลับ โอ้โห มันเป็นเหมือนในนาทีเหมือนในหนังเลยค่ะ คือแบบมีความรู้สึกว่าใจหดเหี่ยวเลยนะ ตอนนั้นเนาะใจห่อเหี่ยวมากเลย แต่ว่าเมื่อผ่านตรงนั้นมาได้ทุกวันนี้ก็คิดอยู่นะคะ ก็นึกภาพอีกแล้ว ก็กลายเป็นคนกลัวแก๊สนะคะ <laughs> ตอนหลังนะ กลัวมากเลยนะ คือแบบพอรู้แล้วก็จะกลัวเลย แต่ตอนหลังตอนนี้กลับไม่กลัวแล้วค่ะ ก็รู้สึกแล้วก็เราก็ save save ตัวเองเนาะ เออ ก็ ก็ระมัดระวังแล้วกันนะคะ ทุกอย่างเนาะ คือมัน มันจะเกิดเนี่ยอะไรมันก็เกิดง่ายนะคะ ระมัดระวังไปเถอะ ระมัดระวังยังไงก็เป็นค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ พอระมัดระวังก็ยังเป็นอยู่ก็เลย <sighs> อย่าไปพูดถึงเลย เอาถือว่าผ่านมาแล้วล่ะ <laughs> ไอ้ที่นี่นะคะ เฉียดอีก เฉียดอีกครั้งนี้ค่ะ เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เดือนที่แล้วเลยค่ะ เดือนที่แล้วนี่แหละ อ่า เป็นการเฉียดครั้ง น่าจะครั้งสุดท้ายไหม เอาบอกว่าครั้งสุดท้ายเนี่ย ไม่รู้จะได้สุดท้ายไหมสำหรับพจมานนะคะ ก็เป็นการเฉียดอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็ เอ่อ พจมานไปติดล็อกดาวน์อยู่หัวหินเนาะ ก็ขากลับกลับขึ้นมานะคะ กลับขึ้นมาที่เพชรบูรณ์เนาะ อืม ก็นั่งรถตู้นะคะ นั่งรถตู้ขึ้นมา ตอนนั้นก็น่าจะหกโมงครึ่งแล้วเนาะ ก็รถมัน คนมันเต็มรถเนาะ แถว อ่า ลำนารายณ์นะคะ ขึ้นจากลำนารายณ์จะมาที่ เอ่อ อะไรนะ เพชรบูรณ์นะคะ มันจะมีเส้น อ่า บึงสัมพันธ์เนาะ ก็บึงสัมพันธ์ก็คืออำเภอบึงสัมพันธ์นะเนาะ ก็ยังไม่ถึงบ้านพจมานเนาะ คือพจมานนะขึ้นทีหลังเพื่อนเนาะ คือก็ให้คนอื่นเขาขึ้นก่อนนะ เพราะว่าเรามีของเยอะก็เลยคอยดูกับ คอยดูของกับคนขับอะเนาะ เขาเก็บของเสร็จแล้วเราก็เลยไปขึ้น ก็คนก็เต็มรถนะคะ แต่ว่าไอ้ทางขึ้นรถเนี่ยนะคะ ขึ้นบันไดเนี่ย เขาวางกล่องโฟมไว้อยู่นะคะ กล่องโฟมใหญ่เลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะ พจมานก็นั่งข้างหน้าเนาะ นั่งแถว แถวแรกเลยเนาะ นั่งแถวแรก ก็มีเด็กหนุ่มสองคนนั่ง นั่งติดกับพจมาน คือเขาอยู่ก่อนแล้วเนาะ อืม ก็ไปได้สักกี่กิโลอะ สิบยี่สิบกว่าโลเนาะ เขาก็ เขาจะลงไง อ่า ข้างๆพจมานลง เอ่อ เราก็มองแล้วว่า เออ ถ้าเราจะไม่ลงไปเลย เขาก็อาจจะลงยาก เพราะเราตัวใหญ่ด้วยเนาะ พจมานบอก อ๋อ จะลงเดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวป้า เดี๋ยวป้าจะให้ทาง ก็คือเราจะลงไปข้างล่างก่อนใช่ไหมฮะ พจมานก็เปิดประตูให้ พอเปิดแล้วก็ไม่มีที่จับค่ะ เออ ไม่มีที่จับเลย ไอ้รถตู้อะนะ คือประตูนั้นก็ไปแล้ว ถ้าไม่จะจับประตูนั้นก็จับไม่ได้ ไอ้ตรงนี้ที่เป็น อ่า เป็นขอบเนี่ยก็ไม่มี ไม่มีที่จับ พจมานก็เลยไปจับไอ้กล่องเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ก็เอามือไปเท้ากล่อง <laughs> อุ้ยอยากจะขำ <laughs> เอามือไปเท้ากล่องแล้วก็ก้าวขาลงไปนะ กล่องนะมันไม่ได้มีอะไรค่ะ มันเป็นกล่องเหมือนใส่ของเบาอะเนาะ มันก็เลยคว่ำลงไป <laughs> คว่ำลงไปทำให้พจมานเนี่ยเสีย เสียทรง เสียการทรงตัวเนาะ ก็คือขาก็ก้าวลงไป แล้วมือก็ไปจับ ก็เลยกลายเป็นล้ม ล้มลงไปเลยนะคะ ล้มไป แต่บังเอิญว่า รถมันจอดอยู่ อยู่ริมคลองอะ <laughs> มันจอดอยู่ริมคลองค่ะท่านผู้ชม ทำไงรู้ไหมคะ <laughs> มันจอดอยู่ริมคลอง พจมานนะคะ ล้มลงไปยังไม่รู้ว่าท่าไหนนะคะ แต่ว่าตีลังกาค่ะ ตีลังกาหมวกก็หล่น รองเท้าก็หลุด ไม่รู้หลุดที่ไหน คนขับรถตกใจ อุ้ยยาย ยายเป็นอะไรไหมครับ เรานึกขึ้นได้ โอ้โห เรียกกูซะแก่เลย <laughs> เอ้า ยายก็ยายวะ เราก็คิดในใจ <laughs> เอ่อ ไอ้เด็กหนุ่มที่ลงมาเนาะ มันก็ตกใจนะคะ ตกใจวิ่งมาดึง ดึงพจมาน พจมานก็ลุกขึ้นได้นะ ก็นั่ง เมื่อกี้กูเป็นอะไรวะ <laughs> มองหารองเท้าหาหมวก เฮ้ย อยู่ไหน โอ้โห โน่นกิ้งลงไปอยู่ <laughs> ไปอยู่ในคลอง ดีว่าน้ำมันไม่มีนะคะ มันเป็นคลองที่มีหญ้าเนาะ คือเสื้อ เสื้อพจมานเนี่ยนะ ใส่สีฟ้านะ สีฟ้าอ่อนนะคะ เชื่อไหม อ่า หญ้า หญ้าน่ะ <laughs> ขูดกับเสื้อเนี่ย ซักยังไม่ออกเลย <laughs> ไม่รู้แรงแค่ไหน <laughs> ไม่รู้น้ำหนักมันลงแค่ไหนเนาะ คือรู้ที่เรารู้คือตีลังกาลงนะคะ คือล้มพอล้มลงไปเสร็จแล้วเนี่ย มันยังทรงตัวไม่อยู่ใช่ไหมคะ มันเป็นทางลาดลงไป ก็เลยตีลังกาม้วนลงไป มานั่งนึกภาพได้นะคะ แต่ว่าคนขับนั่นน่ะ เขา เขาตกใจเพราะว่า คือท่าของพจมานเนี่ยน่าจะเป็นท่าที่น่ากลัว เพราะว่า หนึ่ง เราอายุมากแล้วใช่ไหมคะ แล้วมันเรียกเรายายเลย <laughs> เสร็จแล้วนะคะ เรียกยายไม่พอ นะ <chuckles> มันก็ถามตลอดนะ ยายเป็นไรหรือเปล่าครับยาย ยายบอกผมนะรถผมมีประกัน ตอนนั้นเราไม่เป็นอะไรค่ะ เราก็ไม่เป็นอะไรจริงๆ <chuckles> เราก็บอกไม่เป็นไร เราก็หัวเราะตลอดนะ มันก็หันมามองขับรถไปสักระยะ จนมันจอดรถผิดที่อ่ะ มันบอกว่าเป็นห่วงยาย <chuckles> กลัวยายเป็นอะไรมาก เลยลืมส่งของลูกค้า <chuckles> ต้องถอยกลับมาอีก <chuckles> เสร็จแล้วนะคะ <chuckles> มันก็ถามตลอด พจมานก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ก็ไม่เป็ด ไม่เจ็บไม่เมื่อยเนาะ ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไร ยายไม่เป็นไรหรอกลูก อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เรามามองหน้า <chuckles> นี่ <chuckles> นี่กูตีลังกาแบบไหนวะเนี่ย <laughs> แต่บังเอิญนะคะ คันนั้นนะคะ คันที่ไปด้วยกันเนี่ย พจมานก็ไปเจอน้องคนหนึ่งนะคะ ช่อง อ่า อ่า เมทีอินดี้ชาแนลนะคะ น้องผู้ชายเนาะ แต่เขานั่งข้างหน้านะคะ เขา เขาไม่เห็นตอนที่เราตกลงไปเนาะ แต่เขาเห็นตอนที่เรากำลังปีนขึ้นมาจากข้างล่างแล้ว <laughs> คนขับรถบอกว่าได้ถ่ายรูปยายไว้หรือเปล่า ถ้าถ่ายรูปยายไว้เนี่ยยายดังแน่นอน <laughs> เราบอกเสียดายไม่มีใครถ่ายรูปไว้อะจะได้รู้ว่าตีลังกาเป็นแบบไหน <laughs> ไม่เคยตีสักที <laughs> ตกใจไหมก็ไม่ได้ตกใจนะคะ ก็เฉยๆ <laughs> ดวงชะตาพจมานเนี่ยเป็นคนที่มีชีวิตที่เฉียดตลอดนะคะ คือเกือบตายตลอดเลย เลยไม่รู้ว่า <chuckles> เหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราประมาทนะคะ ไม่ใช่ประมาทค่ะ ทุกคนไม่ได้ประมาทหรอกค่ะ แต่ทุกอย่างเมื่อถึงเวลาจะต้องเป็นมันก็เป็นค่ะ เพราะพจมานดูแล้วนะคะ ทุกอย่างพจมานเป็นคนที่รอบคอบ เป็นคนที่ละเอียด เป็นคนที่ระมัดระวังนะคะ แต่ก็โดนจนได้ตลอดไง ก็เลยคิดว่ามัน มันไม่ใช่เพราะว่าเกิดจากอันนี้แล้ว เกิดจาก <chuckles> เกิดจากมันถึงจังหวะจะต้องเป็นนะคะ ก็พอกลับมาบ้านนะคะ ก็มานอน โอ้โฮ ปวดนอนไม่ได้เลยนะคะ ปวดทั้งตัวเนาะ เอ่อ ตอนหลังก็เลยไปออก ไปลอง ลองออกกำลังกายนะคะ หมุน ปรากฏว่าทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเจ็บ เจ็บซี่โครงข้างหลังอะเนาะ อืม ข้างหลังเนี่ย ข้างขวาเนี่ยนะคะ เจ็บ เจ็บก็เจ็บไม่ไหวเลย ทุก ทุกวันนี้ก็เริ่มเป็นแล้วค่ะ คือเริ่มออกอาการ <laughs> ผ่านเป็นผ่านตายมาตั้งเยอะนะคะ แต่เริ่มจะมาเจ็บน่าจะเป็นครั้งสุดท้าย แล้ว เพราะว่าเริ่มเจ็บตัวแล้ว <chuckles> เพราะเราอายุมากเนาะ อีกอย่างคือเราอายุมากแล้วเราแก่เราอ้วนด้วยไงคะ คือการตีลังกานี่คอไม่หักก็บุญเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็ยังถือว่าโชคดีอยู่ ก็ถึงว่าทุกคนตกใจหมด โดยที่พจมานไม่รู้ว่าตัวเองตกแบบไหนเนาะ เออ แต่เขาน่ะตกใจ แต่พจมานไม่รู้เรื่อง <laughs> รู้แต่ว่าน่าจะ น่าจะตีลังการู้อะ น่าจะตีลังกา เพราะว่ามันรู้สึกว่า มันพอตกลงไปพรึบ มันเหมือน มันเหมือนมัน มันที่ลาดนะคะ มันก็เลยเหมือนตีลังกาลงไปเลย <laughs> ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ เอฟ ซี ที่อวยพรให้พจมานได้ถูกหวยถูกรางวัลก็ขอบคุณมากนะคะน้อง <chuckles> ดาด้าสุชาดา <laughs> ขอให้ถูกทีเถอะจะแจกคนละห้าร้อยเลย <laughs> คือชีวิตมีแต่เฉียด มัน มันจะเป็นไปได้เหรอที่ว่าจะถูก เพราะว่าซื้อหวยก็ยังเฉียดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ ก็ทุกคนเนาะ อันนี้เดือนที่แล้วนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ ที่ตกรถตู้อะเนาะ เออ แต่ว่าผลพวงมาตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกปวดหลัง ปวดหลังข้างขวาข้างเดียวเนาะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ ก็คือเราก็บริหารตัวเองดูแลตัวเองเนาะ พอเรารู้ว่าตัวเองจะเป็นอะไรเนาะ คือทุกอย่างมันบังคับตัวเองไม่ได้ เรา เราไม่ได้ประมาทนะคะ เราดูแลเราระมัดระวัง แต่เมื่อจังหวะมันจะต้องเป็นนะคะ มันก็ต้องเป็นนั่นแหละค่ะ เออ เพราะฉะนั้นบางทีนะคะ บางทีเราก็ต้องทำใจรับสภาพตัวเองในเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องเป็น มันเหมือนแบบว่า หือ ก็ระมัดระวังหน่อยสิ แก่ตัวแล้วเดินระมัดทำโน่นทำนี่ โอ้โฮ ระวังทุกอย่างค่ะ เป็นคนที่ระวังมากเลย ขนาดระวังนี่ยังเอา เลย จะบอกให้ <laughs> คิดเสียว่าถ้ามันถึงเวลาจะเป็นมันก็ต้องเป็นอะนะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ เออ อันนี้ก็เป็น อ่า คลิป อ่า เฉียดนะคะ เกือบตายนะคะ ของ เอา สอง เรื่องก็พอเนาะ นี่ก็ยาวแล้วเนาะ อืม เอ่อ เดี๋ยวก็มาเม้าท์มอยใหม่คลิปหน้าดีกว่านะคะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะคะว่า ชีวิตพจมานนะคะ พจมาน สว่าง ในอารมณ์นะคะ คุณป้าอีทเนี่ยนะคะ ไม่ได้ว่าสบายนะคะ ไม่ได้สบาย แต่ในความไม่สบาย กลับเป็นคนที่ทำจิตใจได้ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจที่มีความสุข เพราะว่าอะไรคะ เรายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างเนาะ เออ คือ คือไม่มีใครอยากให้เกิด ไม่มีใครอยากให้เป็นนะคะ แต่เมื่อมันเป็นมาแล้ว เราก็ให้เป็นบทเรียนของเรา แล้วก็เราก็ได้มานั่งคิดนะคะว่า เออ สิ่งที่เกิดกับเราเนี่ย มันผ่านมาแล้วเนาะ เออ ถึงตอนนี้เราก็มานั่งคิด เออ กูผ่านมาได้ยังไง วะ อะไรอย่างงี้ <laughs> ขอให้ทุกคนก็เอาความระมัดระวังอะนะคะ ก็ระมัดระวังกันน่ะเนาะ อืม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ดูคลิปของพจมานสว่างในลมแล้วนะคะ ของ Mama's Style นะคะ ให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้ค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่นะคะ